بسم الله الرحمن الرحيم.
นวากิลุลอิสลาม สิ่งที่ทำให้สูญเสียอิสลามคือสิ่งที่ทำให้สูญเสีย การสิ้นสภาพความเป็นมุสลิม ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงเมตตาแก่ท่านด้วยเถิด ได้กล่าวว่าพึงทราบเถิดว่า แท้จริง สิ่งที่ทำให้สูญเสียอิสลาม คือสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมนั้น มีอยู่สิบประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง การให้มีสิ่งอื่นมามีส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่าชิริก ในการประกอบอิบาดะห์ ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮ์วะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชา อัลลอฮ์บอกว่า แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงให้อภัยในกรณีที่มีสิ่งอื่นมามีส่วนร่วมกับพระองค์ และพระองค์จะทรงอภัยให้ความผิดอื่นนอกเหนือจากการกระทำดังกล่าวสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์ยังกล่าวอีกว่า อินนะฮูมัยยุชริกบิลลาห์ ฟะกัดฮะรมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะฮ์วะมะวาฮุนนาร วะมาลิซซอลิมีนมินอันซอร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า แท้จริงแล้วผู้ใดที่กระทำสิ่งอื่น มามีส่วนร่วมกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าชิริก แท้จริงแล้วพระองค์จะกำหนดให้เขานั้นเป็นบุคคลที่ต้องห้ามในการเข้าสวรรค์และสถานที่ของเขาคือนรก และจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นสำหรับผู้ที่อาธรรมคือสำหรับผู้ที่กระทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนหนึ่งจากรูปแบบ ในการทำสิ่งอื่นมามีส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่าชิริก คือการเชือดพลีสัตว์ถวายกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ สำหรับผู้ตาย ดังเช่นนี้ผู้ที่เชื่อสัตว์ให้กับยินและสุสานต่างๆประการที่สอง ผู้ใดที่ทำให้มีสื่อกลางระหว่างเขากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งพวกเขาได้ขอวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพวกเขา ตลอดจนการมอบหมายการงานทุกอย่างไว้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นคือสิ่งที่เป็นสื่อกลางระหว่างเขากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการกุฟรการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามมติเอกฉันท์ของบรรดาอุลามะพวงปราชญ์ของอิสลาม ประการนี้จะทำให้เขานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ประการที่สามผู้ใดที่ปฏิเสธการเป็นกาเฟร การปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของบรรดามุชริกีนคือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือมีข้อสงสัยในความเป็นกาเฟรของพวกเขา หรือเห็นว่าศาสนาหรือแนวทางของพวกเขานั้นถูกต้องคือบุคคลที่เขาเหล่านั้น ไม่ปฏิเสธการปฏิเสธของบรรดามุชริกีน ของบรรดาผู้ที่ศรัทธา หรือคนที่มีความสงสัยในความเชื่อของบรรดาพวกกาเฟรเหล่านี้แน่นอนหรือเขาเห็นว่าแนวทางของพวกเขานั้นถูกต้องบุคคลเหล่านี้ก็ย่อมที่จะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ประการที่สี่ ผู้ใดที่เชื่อและศรัทธาว่ามีทางนำและแนวทางอื่นที่ดีกว่าและสมบูรณ์กว่าแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือเชื่อและศรัทธาว่าบทบัญญัติของผู้อื่นดียิ่งกว่าบทบัญญัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเสมือนกับผู้ที่เชื่อว่าบทบัญญัติที่ไม่ใช่อิสลามบทบัญญัติของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ดีกว่าบทบัญญัติของอิสลาม เขาบุคคลนั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นประการดังกล่าวนี้หากว่าใครที่เชื่อและศรัทธาว่ามีแนวทางอื่นมีบทบัญญัติอื่นมีความเชื่ออื่นที่เหนือกว่าบทบัญญัติและแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น หากว่าใครก็ตามที่เชื่อ ที่ได้กล่าวมานี้ก็จะทำให้เขาเหล่านั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์ประการที่ห้า ผู้ใดที่รังเกียจหรือเกลียดชังส่วนหนึ่งส่วนใดในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำเสนอถึงแม้ว่าเขาจะปฏิบัติสิ่งดังกล่าวอยู่ก็ตามเขาบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลที่สิ้นสภาพเป็นบุคคลที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน เพราะเขาเหล่านั้นรังเกียจและเกลียดชังในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดเท่ากับว่าเขานั้นจะเป็นคนที่สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ประการที่หก ผู้ที่เย้ยหยัน ล้อเลียนส่วนหนึ่งส่วนใดจากศาสนาของอัลลอฮ์ทั้งในเรื่องที่เป็นเรื่องของผลบุญและการตอบแทนหรือในเรื่องของการลงโทษเขาบุคคลนั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นประการที่หกบุคคลที่เย้ยหยันล้อเลียน ในศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบแทนเรื่องผลบุญเรื่องการลงโทษ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขานั้นหลุดพ้นจากการเป็นมุสลิม ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้บอกว่า กุลอาบิลลาฮิวะอายาติวะรอซูลิกุนตุมตัสตะฮซิอูนลาตะตะซิรูกอดกะฟัรตุมบะดะอีมานิกุม อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า กับพระองค์อัลลอฮ์กับโองการของอัลลอฮ์ และกับศาสนทูตของพระองค์กันนั้นหรือที่พวกเขาล้อเลียนกัน ไม่ต้องขออภัยเลยแท้จริงแล้วพวกเขากลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นเคยศรัทธามาแล้วฉะนั้นในโองการดังกล่าวเป็นการบอกให้ได้รับทราบถึงสภาพของบุคคลที่เขาเย้ยหยันล้อเลียนส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนพวกเขาเหล่านั้นได้เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นได้เคยอีหม่านมาแล้วประการที่เจ็ดเรื่องไสยศาสตร์ และส่วนหนึ่งจากรูปแบบของการทำไสยศาสตร์ก็คือการที่ทำให้สามีภรรยาแยกกัน หรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากผู้ชายหรือผู้หญิงที่เขาชอบให้มารักกันกับเขา ซึ่งผู้ใดที่กระทำไสยศาสตร์และพึงพอใจยอมรับมันเขาบุคคลนั้นก็จะเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า วะมายุอัลลิมานิมินอะฮัดินฮัตตายะกูลาอินนามานะฮนุฟิตนะตุมฟะลาตักฟุร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและเขาทั้งสองคือฮารูตและมารูต ไม่ได้สอนไสยศาสตร์ให้แก่คนหนึ่งคนใดเว้นแต่ว่าทั้งสองจะกล่าวเตือนก่อนว่าแท้จริงแล้วเราคือฟิตนะห์บททดสอบดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการดังกล่าวนั้นเป็นการบอกให้ชี้ว่าผู้ที่เล่นไสยศาสตร์และทำของและมีความเชื่อและยอมรับนั้นจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์ ประการที่แปด การให้การสนับสนุนและการช่วยเหลือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อทำลายพี่น้องมุสลิมด้วยกันเอง ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสว่า วะมัยยะตะวัลละฮุมมินกุมฟะอินนะฮูมินฮุมอินนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัซซอลิมีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าและผู้ใดในหมู่ของพวกเจ้าที่เอาพวกเขาคือผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นเพื่อนสนิทแท้จริงเขาคนนั้นก็คือสมาชิกหนึ่งในหมู่ของพวกเขาแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ทางนำสำหรับผู้ที่อาธรรมฉะนั้นใครก็ตามที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเพื่อที่จะทำลายพี่น้องมุสลิมด้วยกันเอง ประการเหล่านี้ก็จะทำให้เขาเหล่านั้นหลุดพ้นจากการเป็นมุสลิม ประการที่เก้าผู้ที่เชื่อว่ามุสลิมนั้นมีสิทธิที่จะออกห่างปลีกตัวออกไปหรือไม่ต้องใช้ชะรีอะห์บทบัญญัติศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เหมือนกรณีที่ท่านนบีคอดิรมีสิทธิ์ที่จะไม่ใช้ชะรีอะห์ ของท่านนบีมูซาได้ใครที่เชื่อเช่นนี้เขาก็เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่เรียกว่ากาเฟร นั่นหมายถึงว่าใครก็ตามที่เชื่อว่าเขานั้นจะต้องออกห่างหรือไม่ต้องปฏิบัติตาม แบบบทบัญญัติศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัด บุคคลเหล่านี้ก็จะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมคือเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สิบการผินหลังออกจากศาสนาของอัลลอฮ์โดยที่ไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้น ในสิ่งที่มีอยู่ในศาสนาอิสลาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมันอัซลามุมิมมันซุกกิรบิอายาติร็อบบิฮ ซุมมะอะรอฎอันฮาอินนามินัลมุจริมีนะมุนตะกิมูนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใครเล่าที่จะอธรรมมากไปกว่าบรรดาผู้ที่ถูกตักเตือนสติด้วยกับอายะห์ของอัลลอฮ์โองการของอัลลอฮ์ แต่เขาเหล่านั้นก็ผินหลังให้แท้จริงแล้วเราจะเอาโทษกับบรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลายจากทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ไม่มีความแตกต่างกันระหว่าง ผู้ที่ทำเล่นๆหรือผู้ที่ทำจริงๆหรือผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะแห่งความหวาดกลัวเว้นแต่ในกรณีที่ผู้ที่ถูกบังคับเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นสมควรอย่างยิ่งสำหรับมุสลิมทุกคนที่จะต้องระมัดระวังและยับยั้งตนเองออกจากสิ่งดังกล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เราห่างไกลจากสิ่งที่จะทำให้เราตกอยู่ภายใต้การกลดกลิ้วของพระองค์ด้วยเถิด วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัม